สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วมาลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วมื้อนี้กับ
บ่โดนแล้วจังไป
แต่บ่รู้ร้านนี้บ่เคยซื้อเลย
มากับความฮักแพงฮักแพงแบ่งปันอีหลีพี่น้องมื้อนี้
เอาจานหวังไปเอาน้ำไปกินก่อน
มา มื้อนี้เฮา
บ่ลวงน้ำขึ้นมาขึ้นอีกเด้อ
อยู่ตาโลติเขาตาโลมากับความฮักแพงแบ่งปันอ่ะตื่นไปพอตื่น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 
ซื่นไปเดี๋ยวนี้ ฮะซื่นไป
ซ้ำกันกับฝันได้เลยเนี่ยฝัน่ว่าได้กินลาบ
ตื น เออพาพาตามหาฝันแต่ตอนนี้ฝันพ่อแล้วฝันเป็นจริงแล้ว
ซื่นไปสันเด ปลุกมากินข้าว
ฝันเป็นจริงแล้วพ่อเอ้ยฝันเป็นจริงแล้วลุกขึ้นมา
ผมบ่ค่อยกินข้าวเช้า
มื้อนี้
ใส่ซ่อนมื้อคืนล้างไปบ่
ปาด
บ่แม่น
ก้อยก้อยแท้แน่นอนเลยก้อยอีหลีก้อยอีหลอีหลองเลยบาทที่หนึ่งอืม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 อภินันทนาจารย์จากคุณริวโอ้ยขออนุญาต
กินก่อนนะ มาปรุงลูก มา กัน
ตอนแรกสิปิดร้านมาไวอยู่
บาทคำขออนุญาตบาทคำสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยเนี่ยผู้ใจดีเอาแนวอยากแนวกินมาสู่กินพี่น้องป้าด
สวัสดีครับ
เอาก่อน
ก้อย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 
ตลาดมันวายแล้วเนื้อเขาปิดแล้ว
อืมแต่จำนี่ก็เลือดเลือเพื่อเฟียกแล้วเอาเข้าคู่กันแล้วบัดนี้อันซอยกินเกลี้ยงคือว่าแนวกินเจ้าของเต็มรถอยู่ไปเอาลงมาห่มแหม่
ประธานเพิ่นเก็บล่ะ
อุ้ยเปรี้ยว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 ผัก
ให้เลขาเจ็บแล้วอันว่า
เดี๋ยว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 
โอ้ย
มะเขือ
เออเออ
เสีย
ทีมงานซอยกินเกลี้ยงเมื่อคืนก็ว่าได้อันแนวกินหลายเด้น้ำแม่
เออเดี๋ยวไปเอาผักก่อน เดี๋ยวเอาสอนมานำผักสอนอยู่เทิงรถ
ตากะแตน
อืม
แม่ตากะแตนเอามาฝาก
จะหวังครับแบบ
เออเจ้าบองกับนี่โอ้
นี่เขาจังเอิ้นก้อยแท้
ตื่นไปพอตื่นไปพอตื่นไปพอ
โอ้ขมมันนี่พอดีว่ะตรงลงอ่ะ
ขมเอาสั่งขมขมเนาะ
อืมครับ
สั่งขมขม
ไม่ไม่เปียก
มามามาเปียกมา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  มามามากินตะก่อนมากินตะก่อน
นอนเต็มหอบหอบตะหมอนจ้ะ
ค่ะมากินตะก่อนมากินตะก่อนโอ้
เนาะแม่นตอนอยู่ใต้รถแล้วก็อ้อมอยู่นี่
ย โอ้ ยหมอนซ้อนเถอะเนาะเหลี่ยมตาให้เนาะพี่น้องเนาะเหลี่ยมตาให้เออ
คันบ่เฮียนผมก็ไปไกลเติบ
<laughs> บ่เว้าดอกว่าเหลี่ยมตาอหย่างอ่อนซ้อนหลาย
ไปอีกสิบห้าโล
ผมแบบ
ให้มันดีคัก
ครับ
ผมเปิดร้านอาหารอยู่ติดเขา
ซื้อร้านไหน
ถ้ากันนี้ก็ถ้ากันไปกินก้อยอยู่นี่ก็พวกอาจารย์อยู่ที่ร้านใกล้
ไอ้ทาโกเฮา เป็นร้านอาหารอิตาเลียน
ซื้อซื้อร้านอีหยังเกาะ
ทาโกเฮา
ทาโก้ ทาโก้เฮา
ทาโกเฮา
เฮาขายเฮาขายอีหยังบัดนี้ขายขายพวกแนวอยากแนวกินนี่ติ
ใช่เขามาอยู่
ครับ
โอ
ให้เราพักก่อนเนาะ
้
บ่เป็นอาหารอิตาเลียน
ติโอ้อาหารอิตาเลียน
ซ่อนเหนียวให้ขั้นหนึ่งก็เสียติเดี๋ยวนี้บ้านบ่กิน
มันเป็นจั่งใดน้อ บัดนี้อาหารอิตาเลียนพี่น้องเอ้ย
ๆผมกินแล้ว
มันเป็นตำบักหุ่งคือเฮาบ่
นี่ซ่อน ซ่อนเอาให้ขั้นหนึ่งบ้านก็เสียเลย
<laughs>
ผมอยาก
ยังอยู่ยังอยู่อยู่ในหั่นล่ะพ่อ
ผมอยากอาจารย์หวัง
อ้าวนี่ผัก
ใหญ่ตายแล้วบ่ค้นซื่อๆ
เอาบองปลาแดกบ่
บ่
ป๊าดบ่มีเท่านี้เด้พี่น้อง
มีลาบมีก้อยจังไดมาถามบอกประแดกอาจารย์หวังว่าซั่น
บ่ได้มีแต่แนวกินส่ำนี้เด้ พี่อันนี้ก็มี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 อันนี้อันนี้นั่น
กินมันหมดเลย
อันนี้บักพร้าวพร้าวกับพร้าวมียี่ห้อเด้พี่น้องบ่พร้าวธรรมดาโอ้ยอ่อนซ้อนหลายขอบคุณหลายๆเด้อ
บ่ผมไม่ทางร้านของผม
ให้เจริญรุ่งเรืองใน งานในการเจริญรุ่งเรืองเด้อจะมันดีให้มามักแพงแบ่งปันอีหลีเอาบ่กินติเดี๋ยวนี้
อำลำขนาดเนาะ
ผมกินแล้ว
ข้าว อย่าแอวเด้อ
ให้
ยามแอวเด้อกินแล้วคันอยากอีกแอวเด้
บ่แอวเราลางอแงพร้อมหมดแล้ว
คันแอวแสบฟาดเด้
นี่เริ่มบินจากโมง
ดินน้ำขี้ดินพร้อมหมดแล้วทั่วธาตุทั่วธาตุทั่วธาตุพร้อมหมดแล้ว
<laughs> เอาเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งดูเฮ็ดให้เบิ่งบ่นี่แม่เฮ็ดเดี๋ยวนี้แม่เอาเอา
มื้อคืนนี่ไป
<laughs> จริง
ไปถ้าได้เตยล่า
คันบ่ได้ตายบ้าน
สามสี่เพลง
ตีกลองจนหัวงอก
คนหลายครับ
เอาคักๆบักงอกเฮ้ย
พอดีเมียไปเขาเวียนไล่
เฮ้ยตายว่าเอาคักๆบัก
ครับ
โอ้
งอก
ว่าอย่างนี้แม่บ้านนั่นผู้ที่แต่งกันนี่มาเพิ่นมาทำงานอยู่
เป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยานี่
อยู่
แม่แต่ว่ามีจอบพิเศษ
เจ้าเป็นคนเป็นคนสารคามโอ้นึกว่าเป็นนึกว่ามัน
อืม โอ
เจ้าเป็นคนไทย
้
เพชรบูรณ์
อืมคนเพชรบูรณ์พี่น้องเพชรบูรณ์แต่ว่าตอนนี้ที่ว่าที่เจ้าแล้วล่ะนี่
จังหวัดเลย
ห้ามอันผู้ใดเบิ่งแล้วนี่เสียใจเด้อนี่เด้อเสียใจเพิ่นมีผู้จองแล้วเพิ่นมีผู้จองแล้วผู้คิดว่าสิจองเพิ่นเสียใจแต่กานต์ชัยก็ยังเสียใจเนาะ
ผมน่ะเสียใจเอง
เสียบ่
เบิ่งรูปเพิ่นมาสั่นเบิ่งหนึ่งอ่อนช้อนหลายโอ้ย เออเอออ่อนช้อนหลาย อืม ย่านเอี้ยย่านอ้ายย่านพ่อย่านแม่บ่ได้กินฟ้าวหาแนวกินมากินพุ่นน่ะพี่น้องตั้งแต่เช้าอยู่เดะนี่ตอนนี้ก็ได้
ว่าจะสิมาฮอดตอนบ่ายนะได้ใจเย็น
อืมออกจาก ออกจากพุ่น เฮาเฮาเลิกหกทุ่มครึ่งเนาะหกทุ่ม ไปหาเครื่องนี่ล่ะ
ผมมากันอยู่ในป่าผม
ระวังอัน
มันจะหมาหมาอย่างตัวสองตัวกันล่ะ
ระวังอันซีเรียสกินเด้ออยู่หั่นซีเรียสหลายเด้อในป่า
ยุ่งหลายขนาดนี้ตอน
ยุง
โอ้ซีเรียสโอ้ครับ
แรก
ซีเรียส
สบันว่าครับ
แม่สบานมีแต่สบานดีๆนี่ เอ้
ร้านค้ามันปิดกันหลายพัทยาตอน เงียบ
ซ้อนหลาย
ซอยนี้ยังเงียบ
กินน้ำมูกันนะกินน้ำมูกันนะ
เคยมากิน
นะพี่น้อง
ลาบอุบล
โอ้อันนี้อันนี้แม่นตั๊กแตนเอามา
เคยมากิน
แม่
แต่ว่าเพิ่นเปิดตอนแรก
ก็ทอดเนี่ย
กับทอดเนื้อ กินดิบน้ำมูนี่แหละจัง
ครับผม
เปรียบเทียบเปรียบ
มามา
มามาจานมา
เทียบใจกับร้านว่าเนี่ย
หมู่บ้านเขาเจ้าสั้นเขาเจ้าบ่ปรุงไง
วันนี้บ่ปากดอกเตี้ยบ่ปาก บ่ปาก ว่านก็จะลืมแต่น้ำปลา
เขาเจ้าฝ่าน้ำลูกอ่ะ
แม่นฟ้าวอีหลีว่านนี่เจ้าลืมใส่น้ำปลา
เดี๋ยวนี้เลิกเลิกเลิกไปได้เขาเลิกเลิกไปได้เขา
เอาได้ทา
ประมาณตีหนึ่งบ่
มากเลย
พ่อพญาบ่ลุกขึ้นมากินข้าวบ่พ่อพญา
อัดหูแล้วกัน ทุกบอกว่าเขาเนี่ย
ประมาณตีหนึ่งบ่
ที่สอง เด่นสอง
พ่อพญาอาทิตย์เอ้ยมากินข้าวโอ้ยเอาสมอซอกแต่หูแล้วก็แล้วเท่านั้นเนาะ เอาเอาพักผ่อนซะจัน พักผ่อนซะ
เข้าแล้วเขานี่เราบ่ รักษาเรามา
รักษาแล้ว
ราคา
อาหารอิตาลี
บางหนึ่งเพิ่นบอกเด้อ ปลุกกันยันวังลุกขึ้นมากินข้าวเราปลุกเรามาบอกนิทานให้ฟังเนี่ย
เขาเจ้าบอกเจ้าเปิดกูพระอีก
ก็เปิดกูเปิดกูพระไอ้เนี่ยเด้อว่าซั่นม่วนหลายว่าซั่นเดี๋ยวสิให้ไปเฮ็ดตาย <laughs> ย้องกันอยู่เดี๋ยวอารมณ์ดีๆกัน <laughs> เปิดกูพายเบิ่งเด้อจ้าว่าซั่น
เดี๋ยวมื้อใดอั่นมื้อใดอารมณ์ดีๆกัน
มื้อใดอารมณ์ดีๆกันซั่นมื้อนี้อารมณ์บ่ดีมื้อนี้นอน <laughs> บ่ทันได้ตื่น
มือน้ำบ่ซื่น
ก็เดี๋ยวนี้ก็บ่ซื่น
ขนาดนอนบ่ขนาดนอนบ่ตื่นนี่เดี๋ยวเบิ่งลุกขึ้นมากินข้าวเด้อ
คนคอมเมนต์สนั่นในทาในทารถ
โอ้ เมื่อคืนนี่
ว่าอยู่หั่นคือว่าสามมือก็จะผ่านพัทยาทางจังหวัดได้
เออสามมื้อฮอดพะยาฮอดแต่เช้า
ไม่ทา บ่ผ่านเลยในทาง
อือนั่นนั่น
อ่ะ
นั่นแม่
มาครับ
มันกินมาก
เอามันคือกันเดียวกัน
นั่นมันสามเอามาคือกันแต่มันนั่งเฮียงกันอุดปูดเฮียงกันดูมา
เอาลูกพี่โอ้ยผมบ่ไหวหรอกครับอาจารย์
กินคือปันมาแล้ว เบียกจ
ทั้งกินทั้งนอนหลับไหม
พักกันนั่นเลย
นี่ครับนี่ป้านี่
อื
อันอันมองกันมีหมาเฮา
มเอา
กีตาเป็นพวก
หมาอันห้องอยู่
เอาเอาเฮ็ดไปทุกอย่างเอาไม่ได้เรียกกี่โบเนี่ย
สมัครส่วนหน่อยโอ้ยหนอ
โอ้ยเจ้าเจ้าถ้าพี่บอกให้ไปยืมแม่นุ่ยมาให้
เออนั่นละแม่นน่ะ เราบ่สมัคร
เอา
คันสมัครก็ใส่ซ้อนใหญ่
ตัว อืม โอ้ยแซ่บอีหลีน่ากินแม่มันแซ่บแฮงอีหลี แซ่บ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 
โรงแรมนี่ก็ปิดแล้วเดะเนาะ สิพาไปนอน
<laughs>
เจ๊งกันหลายโรงแรม
อืม
มันบ่มีคนมาใช้บริการนี่
แม่น
แม่นเนาะ
มันมันโควิดเนาะ
โควิดแย่พัทยาตอน
มันโควิดก็ แม่นตอนนี้ได้ยินเขาเจ้าว่า
ฝรั่งกลับเบิดไป
มันก็มีแต่พวกที่ว่าเฮ็ดงานอยู่ในไทย
อืมเพราะว่าเพราะว่าซุมน้องซุมนุ่งเขาขึ้นบ้านไปหลายเดี๋ยวนี้ขึ้นไปอยู่บ้าน
คันคนเที่ยวนี่บ่ เกี่ยวข้าวบ่ได้จ้างคนอยู่ติ
แม่น
จะบ่ตองอูมได้ก็เมียนไปแล้วแม่เนาะ
อิหยังก็
ฝรั่งกลับเมื่อวานเบิด
พลังแม่บ้าน
คุณเดียวฝรั่งกลับไปเนี่ยเดี๋ยวจะซุ่มงานอยู่เนี่ยจะบ่ตองอูมาเนี่ยได้กันก็เมียนเหมือน
เอ้าสมัครแล้วบ่เป็นแต่เว้ากินข้าวเว้าพื้นคน <laughs> มันซ้อน
พอเจ้ากินเบิดพอเด้อ
อืม
บ่เบิดดอก
มื้อนั้นอีตองอูมันมื้อนั้นเวที
ลมทับสันเจ้าของ
ยนทับสันโอ้มันเจ็บเติบอยู่
โอ้หมื่นเพิ่นพาไปเอาเงินน่ะ
แม่นคุณเววเพชรมณีกัดจนว่าขาซ้ำปื้อๆมื้อนั้นตกบันได
อืม
ตกบันไดมื้อนั้นมื้อมันมึนน่ะมื้อฝนตกอะน่ะอยู่ไสเกาะ
มือขี้ตม
อยู่มาบ
อยู่มาบเนาะหั่นล่ะตกเวทีเด็กน้อยตกเวทีหลายคนมัน
จำความ
เมื่อวานก็ตกแรงอยู่อยู่
ฟ้าว
ฝนบ่
อืม
แน่ในเมืองคืนมันเป็นที่
ฟ้าก็แรง
ซุมื้อฝนตกบ่
ตกครับ
อืม
ฟ้าก็แรง
ตอนบ่ายสิ
แม่น จักสามโมงสี่โมงได้เวลา
โอ้ อืมเนาะ ขอบทำเวลานั่นล่ะมันเลยตกเวทีต่างคนต่างทำเวลาทำหน้าที่ของเจ้าของ วิวเอาอั่นขายเบิ่งคืนเนี่ย ซ้ำปื้อๆอยู่ ขาตกเวทีน่ะ อืมเข้าใจสมใจอยากบ่บัดนี้ก้อยขมก้อยขมมื้อวานก็ก้อยขมก้อยขมมื้อวานสั่งก้อยได้ได้ตำบักหุ่งแหม
ไม่ตำหุ่งขม
บ่แม่นอันอันสั่งในอิหยังก็แก๊บอิหยังก็สั่งแก๊บ
จากในเน็ตในหยังก็
นั่นล่ะ
ต้มยังก็ว่าอันยังก็อาหารต้มแกงอ่อม
อันต้มสองอ่อมสองก้อยสองสั่งมื้อวานนี่
ต้มมีอันละสามตอนแต่ว่าน้ำเทออกได้อันละกระติก
เออ <laughs> แล้วบัดนี้อันอัน
ก็เจ้าเน้นน้ำไหม
บัดนี้ก็ได้ตำบักหุ่งมาให้ก้อยบ่ได้ซั่นเด้มื้อวานนี่
โอ้ยก็ไปขายจังซี่มันบ้านทั้งบ้านบ่มีผู้ใดซื้อกินเด้อสะดอก
<laughs>
มัดมาว่าซั่นเต็มถุงบูรูพี่เลีแต่ว่าเทออกมีแต่น้ำรัวได้สองถ้วยสามถ้วยเพียนเทออก
น้ำ
อุ้ยเฮ็ดจังซี่มันจะได้ขายซะดอก
<laughs>
ปีนี้มันฝนดีน้ำได้เบิดน้ำร่วงทงซะดอก
อืมเขาเว้าพื้นคนเดียว <laughs>
แซ่บแซ่บตัว เอาสอดสอดหน่อยมายววนอันนี้ดีเท่าบัดนี้ให้ข่อยลองมึงกันนะ
อืมซะน้อย
บ่แม่นเอานี้จาก
แม่ตายแล้วกินแล้วสมัครเนาะ
เอานี้จากจานใต้
อืม
ระหว่างเราสอนหน่อยสมัคร
ผมครับพี่ประมาณบ่
พยาบาลคนมันน้อยเดี๋ยวนี้
อิหยังเกาะ
อิ่มครับพี่น้อง
พากัน
อืมมันแข่งกัน
อิ่มแล้ว
พากันสู้กันเรื่องอิหยังเกาะอืมอยากออนซอนหยังติ
ยินดีนำลูกยินดีนำลูก
มันดีนำเนาะ
จะได้เป็นฟังเป็นฝา
อืม
อันค่าดองเท่าใดก่อยแม่ถามคักๆนะ
โอ้ยให้บอก
บ่เว้าค่อยบ่เว้าแรงดอกเนาะค่าดองยันล้านยาดองยันล้าน
ขันมัก บ่ขันมักนี่จังได๋บ่แพงผมคือกันครับขันมักนี่บ่แพง
แม่น คือบ่
ขึ้นอยู่กับขันบ่มักนี่จังแพง
บ่เว้าถึงดอกเนาะ
แม่นบ่บ่
แม่น
ให้ซื้อก็บ่เอาดิ
บ่อ่อนอ่อนซอนหยังเพิ่นเสียคอลูกเขยเพิ่นเพิ่นจั่งเอาแพงเพิ่นเสียคอเพิ่นเสียคอ
ขอบคุณ ขอบคุณคุณหลิวขอบคุณอาหารการกินมื้อนี้
ขอบคุณจ้ะ จ้ะ
แต่ว่า
อาหารสิงโต
ในความรู้สึกของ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 ผมน่ะผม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 ว่าบ่แพงแต่ว่าแนวผมมันบ่มีผมก็บ่บ่ว่า
จ้ะ
แต่ผมสิเว้าไว้กับลูกสาวไว้เท่าปานนี้ผมบ่ว่าแล้วถ้าเพิ่นสิให้ผมสิว่าจั่งซี้
อืม
เพราะว่าเจ้าของมันทุกข์
แม่น
ส่งลูกได้เรียนได้ทำงานทำการก็สร้างแต่ว่าผู้ที่เพิ่นมาหาเพิ่นสิมีเท่าใดก็สร้างแล้วแต่เพิ่นสมควรสิสมควรว่าสิเออเป็นตาเลี้ยงแขกเลี้ยงเลี้ยงคนได้เงินที่เพิ่นมานั่น
ฟังเด้อพ่อดองเด้อพ่อดอง
ได้
ฟังไว้เด้อพ่อดองผู้สิมา
พ่อหวังฟังเด้อ
อืมเพิ่นสิมาเป็นพ่อดองพ่อหวัง
เป็นพ่อดองกับพ่อหวังเนี่ยอืม
ได้แล้วแล้วแล้วแต่เพิ่นสิมาแต่งได้ได้เท่าใดว่าแต่หักค่างัวออกแล้วให้มันเหลือแค่สองร้อยก็พอ
ฟังไว้ ไม่มีแน่อา
เออเหลืออาหารทิ้งตัวก็ว่าแต่เลี้ยง
เออ อาๆ
บัด
แขกเลี้ยงคนมันอิ่ม
บัดทหารเลี้ยงพี่น้องให้
ๆจ้ะเออคลิปนี้
เออเลี้ยงพี่อิ่ม
มันอิ่ม
ขอบคุณ
มันอิ่มแล้วก็พอ
จ้ะ
คุณความหักความแพงพี่น้องเฮานะครับ
เพราะว่าผู้เพิ่นมาก็สิยากลำบาก
จ้ะ
ติดตามช่องลำพาไปชมวันพาเพลิน
เพิ่นสิคือใส่ใจโตคือกันว่าก็พยายามสิสิไปแต่งจักสิหากู้หนี้ยืมสินไสคันผู้เพิ่น
คลิปนี้ขอบคุณคุณหลิว นะครับกินข้าวน้ำกันกับอีพ่อหวังนะครับกับคุณการชัย
มีดวงวาสนาเพิ่นมี ฐานะดีนะก็สิใครมันต่อแต่ว่าผู้เพิ่นมันทุกข์คือคือโตนี่ก็สิโอ้ย
เกลี้ยงแซะขมสมซื่อครับพี่น้องครับเอาสุดท้ายปลายเมื่อพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสุขุสุขคนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บบอกกันไว้คลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดี
คิดบ่ออกแต่ว่าสิมันสิเอาเงินมาแต่ไสนะ
สวัสดีค่ะ
อีแหม